สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ยืน เดิน และนั่งตามมารยาทไทยค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กบอกและปฏิบัติตนในการยืน เดิน นั่งได้อย่างเหมาะสม สอง พัฒนากล้ามเนื้อเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ด้วยการระบายสีค่ะ และในวันนี้ครูมีภาพมารยาทไทยต่างๆมาฝากด้วยนะคะ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ ควรยืนสำรวมนะคะ การเดินผ่านผู้ใหญ่ก้มหลังเล็กน้อย และเดินไปอย่างช้าๆค่ะ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ควรนั่งพับเพียบทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ การนั่งเก้าอี้ควรนั่งแบบสำรวมมือวางไว้บนตักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนท่านั่ง ท่าเดิน ท่ายืน แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย